สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการของทางกรุงศรีอยุธยานะคะลูกค้าในส่วนของทางกรุงศรี mobile app นะคะหรือจะเป็นกรุงศรีออนไลน์เนี่ยคุณสามารถที่จะทำธุรกรรมการขอ statement บัตรเครดิตได้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าบัตรเครดิตประเภทไหนที่สามารถขอได้และสามารถขอ statement ย้อนหลังได้กี่เดือนคลิปนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะที่ถือบัตรเครดิตดังต่อไปนี้บัตรเครดิตของทางธนาคารกรุงศรีบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่าบัตรเครดิตเซ็นทรัลเครดิตคาร์ดบัตรเครดิตซิมเพิลวีซ่าคาร์ดบัตรเครดิตกรุงศรีเฟิร์สช้อยและบัตรเครดิตเทสโก้วีซ่าบัตรต่างๆที่พูดมาดังต่อไปนี้นะคะคุณสามารถที่จะทำธุรกรรมการขอดู statement ของบัตรเครดิตได้นะคะโดยทั้งนี้เนี่ยบางท่านอาจจะทำใบแจ้งยอดหนี้หายนะคะหรืออาจจะเกิดข้อสงสัยในกรณีที่เวลาผ่านไปนานๆแล้วเนี่ยเราจำไม่ได้ว่าเรารูดจ่ายค่าอะไรไปบ้างแล้วเราชำระไปหรือยังนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสามารถที่จะขอเรียกดู statement ย้อนหลังได้การสอบถามข้อมูลของบัตรเครดิตเนี่ยสามารถที่จะดูได้ตั้งแต่ยอดการใช้จ่ายของบัตรเครดิตนะคะกำหนดวันชำระเงินแล้วก็รายการที่เรียกเก็บในรอบของการชำระเงินและสามารถที่จะสอบถามรายการที่ยังไม่เรียกเก็บได้ด้วยการเรียกดู statement บัตรเครดิตย้อนหลังนี้คุณสามารถที่จะเรียกดูได้สูงสุดถึงหกเดือนย้อนหลังเลยนะคะและที่แน่นอนค่ะคุณสามารถทำรายการผ่านทางกรุงศรีออนไลน์ทางแอป เค เอ็ม เอ นะคะกรุงศรี mobile app ของทางธนาคารกรุงศรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยหากท่านใดที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะบัตรเครดิตของตัวเองนะคะจ่ายหรือยังรอบบิลไหนจ่ายแล้วยังไม่จ่ายสามารถเรียกดู statement บัตรเครดิตของตนเองได้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านที่อาจจะยังไม่เคยใช้บริการในส่วนของฟังก์ชันนี้ก็ลองเข้าไปใช้กันดูสำหรับในส่วนของแอป เค เอ็ม เอ นะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้าชอบกดไลค์เราหน่อยถ้าคิดว่าใช่กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่อัพลงอย่างต่อเนื่องนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ